เอเชียแปซิฟิกในปีนี้นะครับสำหรับแรงงานที่เป็นที่ต้องการในทวีปเอเชียแปซิฟิกซึ่งไทยก็อยู่ในนี้ด้วยนี่นะฮะเขาบอกว่ามี สี่ สาขาอาชีพสุดฮอตฮิตในเอเชียแปซิฟิกปีนี้ครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาลพบุรี
และที่เวลาเงินเฟ้อมันแพงๆสูงๆเนี่ยนะมันก็จะมีปัญหากับอะไรฮะ กำลังซื้อถูกไหมครับแล้วยิ่งเด็กจบใหม่อีกก็มีปัญหาเรื่องเนี่ยตกงานกันเนี่ยนะครับหางานกันก็ไม่ได้ยากๆกันเนี่ยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในแต่ละปีเขาก็มักจะบอกกันนะครับว่าสาขาโน้นวิชานี้นะเป็นที่ต้องการของตลาดโน้นนี่นั่น เอเชียแปซิฟิกในปีนี้นะครับสำหรับแรงงานที่เป็นที่ต้องการในทวีปเอเชียแปซิฟิกซึ่งไทยก็อยู่ในนี้ด้วยนี่นะฮะเขาบอกว่ามี สี่ สาขาอาชีพสุดฮอตฮิตในเอเชียแปซิฟิกปีนี้ครับ ท่านผู้ชมรู้กับรู้จักบริษัทที่มีชื่อว่า Adecco ไหมฮะ Adecco เนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของการจัดหางานนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดแรงงานชื่อดังเนี่ยนะครับของทางด้านระดับโลกเลยก็ว่าได้แล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการทำเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณงานวิจัยนะฮะว่าจะมีการจ้างงานมากน้อยแค่ไหนเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับหลายคนโดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำงานใน ฝ่ายทรัพยากรบุคคลของแต่ละบริษัท รวมถึงพ่อแม่เองก็ดีเด็กที่กำลังจบใหม่เด็กที่กำลังเตรียมตัวจะมองต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาจะเขาก็จะเห็นแนวโน้มว่าเออเรียนจบออกมาแล้วเนี่ยนะไอสาขาไหนที่มันต้องการมากที่สุดก็แบบจ่ายได้ดีไหมนะครับคุณไซมอนแลนซ์นะครับเป็นรองประธานอาวุโสและหัวหน้าฝ่ายสรรหาทรัพยากรบุคคลของ Adecco เอเชียแปซิฟิกจะได้ดูทั้งแบบนะภูมิภาคเอเชียแล้วก็แปซิฟิกด้วยนี่นะครับเอาบอกงี้ครับว่าภาพรวมตลาดแรงงานทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับในปีนี้ จะยังคงเป็นปีที่เจอกับภาวะขาดแคลนนี่มาคำแรกเลย แสดงว่าการขาดแคลนแรงงานในทวีปเอเชียแปซิฟิกซึ่งไทยรวมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับมีสัญญาณของการขาดแคลนมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วจนถึงก้าวเข้าสู่ปีนี้และดูจะยังไม่เกิดภาวะที่กลับมามีการจ้างงานเต็มรูปแบบเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Adecco บอกว่าขาดแคลนแรงงานที่มีความเก่งและความสามารถสูงหรือเป็นประเภทที่เรียกว่า talent อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็น talent ที่ที่ถามว่าเออแรงงานกลุ่มนี้อีกรายนี้คนเก่งด้วยนะ มีความชำนาญสูงด้วยแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวสูงด้วยเขาเรียกว่า talent เนี่ยนะครับอยู่ในสายวิชาชีพไหนด้วยนะที่ยังขาดแคลน ปรากฏว่ามีสี่วิชาชีพในเอเชียแปซิฟิกครับก็คือหนึ่งสายวิทยาศาสตร์ Science สายเทคโนโลยีชัดสายวิศวกรรม Engineering สายคณิตศาสตร์ Mathematics รวมถึงผู้บริหารระดับสูงซึ่งคำว่าผู้บริหารระดับสูงก็คงจะหมายถึงระดับ C level นะครับหรือ Chief Executive Officer นี่ก็ว่ากันไปนะครับขณะที่อุตสาหกรรมที่เติบโตทั่วภูมิภาคยังเป็นอุตสาหกรรมทางด้านของวิทยาศาสตร์ชีวะ หรือเรียกว่า Life Science สาธารณสุข Healthcare เทคโนโลยีชีววิทยาหรือว่า Biotechnology นะครับแล้วก็ในอุตสาหกรรมที่เรียกว่าพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy ทำไมล่ะครับ ขณะที่เราเจอว่า ขาดแคลนแรงงานในสี่กลุ่มวิชาชีพนั้นขณะเดียวกันก็มีสี่อุตสาหกรรมที่ต้องการแรงงานแบบนี้นะครับรองประธานอาวุโสแล้วก็หัวหน้าฝ่ายจัดสรรทรัพยากรบุคคลของ Adecco Pacific ก็เลยบอกครับว่าคือปีนี้สิ่งที่เห็นได้ชัด การฟื้นตัวของแรงงานและอุตสาหกรรมทั้งในภาคการผลิตและภาคบริการไม่สมดุลกัน มันไม่เท่ากัน คือจะเห็นได้ชัดว่าในปีนี้ภาคบริการก็คืออยู่ในส่วนที่เรียกกันว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เรียกว่า hospitality อันนี้เป็นคำรวมนะฮะแต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นที่เข้าใจขึ้นว่าในอุตสาหกรรมที่เรียกว่าแรงงานท่องเที่ยว hotel recreation อะไรพวกนี้นะครับเช่นท่องเที่ยวโรงแรมสถานพักผ่อนหย่อนใจนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมพวกนี้หรือบริการทางด้านโรงแรมพวกนี้การฟื้นตัวของในกลุ่มนี้นี่นะครับยังคงเป็นปัญหามากๆเพราะเนื่องจากว่าขาดคนเยอะมากๆนะครับเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเลยเนี่ยการเติบโตด้านท่องเที่ยวโรงแรมบริการเช่นนี้เนี่ยนะครับนะจะยังคงเป็นปัญหาที่นายจ้างปวดหัว นะครับเพราะเนื่องจากว่าพอผ่อนคลายโควิดปั๊บเนี่ยความต้องการด้านอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะเที่ยวเพื่อให้สะสมแล้วก็สามารถที่จะจรรโลงใจหลังจากที่ไปไหนมาไหนในบ้านอยู่แต่ในประเทศตัวเองสามปีนี่นะครับมันหยุดไม่ได้จริงๆนะครับขณะเดียวกันปลายทางที่เป็นที่ต้องการให้บริการด้านการท่องเที่ยวก็ไม่รู้จะหาคนที่ไหนมาตอบโจทย์เรื่องของการมาแล้วคุณจะได้มีรอยยิ้ม นะสั่งอาหารก็ไม่รอคิวนานอาจจะไปนู่นไปนี่ก็ไม่ต้องต่อคิวเยอะนะฮะหรือว่าแบบว่าสั่งบางทีหงุดหงิดใจเกิดอารมณ์เสียกันมาขึ้นมาซะดื้อๆเนี่ยนะครับเขาบอกสามปีที่แล้วเนี่ยเขาปลดพนักงานกันแบบชนิดที่มโหฬารกันมากๆแล้วก็มหาศาลครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการจ้างงานในโลกใบนี้ด้วยนี่นะครับแน่นอนมันมีความท้าทายเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าความท้าทายของการจ้างงานชาวต่างชาตินี่นะครับก็เป็นเรื่องของการลงทุนที่คุณต้องจ่ายแพง คุณต้องจ่ายแพงนะฮะที่นี่ทำยังไงล่ะ คือตอนนี้หลายบริษัทก็บอกว่าอยากได้คนเอามาช่วยบริการกันก่อนทีนี้พอไปหาคนที่ไม่มีประสบการณ์ตอนนี้ก็หายากเพราะจะไปเอาคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยก็ต้องมา train เสียเวลาขณะที่ demand ล้น จึงเกิดแนวโน้มการจ้างงานสองลักษณะตอนนี้ในปีนี้ด้วยนะครับคือการจ้างงานแบบข้ามภูมิภาคคือ offshoring และการจ้างงานแบบในภูมิภาคที่ใกล้เคียงกับประเทศนั้นเรียกว่า nearshoring นะครับในทุกแผนก และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อคุณต้องจ้างคนที่อยู่เป็นชาวต่างชาติมาทำงานให้กับคนที่คุณต้องจ้างคนที่อยู่ในภูมิภาคเพื่อนบ้านประเทศใกล้กันมาทำงานให้สิ่งที่คุณต้องจ่ายคืออะไร ค่าจ้างที่สูงกว่าปกติไม่งั้นเขาไม่มา ทีนี้พอคุณจ่ายสูงแล้วเขามาต้นทุนสูงขึ้นแม้ว่ารายได้ที่คุณจะเรียกคุณอาจจะเรียกได้เพิ่มขึ้นแต่ไม่เท่ากับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นบริษัทส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจรวมศูนย์รวมแผนกรวมการบริการทั้งหมดเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเป็นบริษัทใหญ่และมีบริษัทในเครือยกก็ฮุบยุบรวมกันทั้งหมดเพื่ออะไรฮะลดต้นทุนให้ได้เพราะคุณจ่ายต้นทุนแพงกับการได้คนเก่งมาทำงานแต่ไอ้พวกบริการต่างๆเครื่องใช้ไม้สอย infrastructure ต่างๆรวมเข้ามาได้ไหมก็ปรากฏว่าเกิดแนวโน้มของการที่ใช้ศูนย์กลางบริการร่วมกันนะครับเช่น ไอ ที Hub Designer Hub อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับคือถ้าบริษัทไหนมีแผนก ไอ ที ส่วนใหญ่เนี่ยทุกบริษัทจะมีแผนก ไอ ที ของตัวเอง และถ้าบริษัทนั้นอยู่ในเครือ สมมติบริษัท A มี สิบ บริษัท คุณก็มี สิบ แผนก ไอ ที ถูกไหมฮะ แล้วทำไมไม่รวมกันเป็น ไอ ที เดียว แล้วก็ตอบโจทย์ทำงานยากขึ้นนิดนึง แต่ตอบโจทย์ทั้ง สิบ บริษัท และยุบให้อยู่ศูนย์กลางศูนย์กลางเดียว เพื่อคุมค่าใช้จ่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวโน้มสำหรับในปีนี้ที่ Adecco เนี่ยได้ออกมาบอกว่าเอเชียแปซิฟิกจะเกิดการ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและกลุ่มในการจ้างงานของทั้ง สี่ กลุ่ม และก็สาขาอาชีพที่ก็ต้องการมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิกในปีนี้นะครับอ่ะอย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับ